สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียนะครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวเดียทางช่องฮักนะสวีเดนอีกแล้วนะครับ อ่า มื้อนี้จะพามากินหมกหน่อไม้ครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินเด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่ามีข้าวเหนียวหนึ่งกระติบนะครับ เพิ่งนึ่งนะครับนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ บ่ทันมีกับข้าวอยู่ ก็เลยว่าซื้อแวะซื้อ อยู่ตลาดครับได้หมกหน่อไม้มาสองหมกนะครับ นี่ หมกใหญ่ๆเลยพี่น้อง ถึงหมู หรือว่าหมกใส่หมูว่าซั่นว่าเด้ มาครับมากินกับบ่าวเดียครับหิวข้าวแห้งมามา น้อง ผักแกล้มบ่มีในมื้อนี้ ใส่ก่อนจักบาท โอ้ย นะครับผมคำใหญ่ๆใส่กับบ่าวเดีย อืม นัวปลาแดกพอดีครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง ไปรื้อตู้เย็นมาว่างั้น <laughs> ได้บักแตงมา บักแตงกับบักพริกหน่อยนึง โอ้ บ่าวเดียมากินเผ็ดครับ ใส่พริกก่อนเด้อครับผม หมกหน่อไม้กัดบักพริกใส่พร้อมจั่งใดครับ <laughs> มักเผ็ดหลายนะ เอาใส่ลงไป อืมคำใหญ่ๆครับพี่น้อง ครับผม สไตล์คนอีสานครับ เป็นบางคนเนี่ย สังเกตง่ายๆ ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆกับโผๆ บางคนได้กินเนี่ยนี่ บางคนเขาก็กินคำน้อยๆนะครับ สำหรับผมนี่แบบ เขาเขาสิเปรียบกับทหารก็เป็นแบบ หน่วยจู่โจมนะครับ เข้าเร็วออกเร็วนะครับ กินฟ้าวกินฟ้าวออกครับออกจากพาข้าวจั่งซี้นะ <laughs> อิ่มสองสามปั้นอิ่มจั่งซี้นะครับมา อืม เข้าเร็วออกเร็วนี่บ่บ่แม่นหยังเดะ ฟ้าวกินฟ้าวอิ่มฟ้าวไปหานอน <laughs> ก็เป็นผู้หญิงก็สิ หรือเป็นรุ่นผู้หญิงรุ่นแม่จั่งซี้รุ่นป้ารุ่นแม่เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตำบักหุ่งถาดหนึ่งนี่ โอ้ย เขี่ยจนเก็บ ไอ้ เขี่ยจนพระธาตุแห้งพู้นล่ะ อยากกินตำถาดเดะพี่น้อง บ่แม่นตำถาดแบบนั้นเดะ บ่แม่นตำถาดแบบว่าใส่ทุกอย่างจั่งซี้นะ บ่แม่นเดะ หมายถึงว่าตำบักหุ่งซื่อซื่อนี่ล่ะ แต่ว่าเทลงใส่ฝาถาด แล้วก็ น้ำจุงเล้งแหน่จักหน่อย เอาข้าวปุ้นลงบัดนี้ กินกันสี่ห้าคนบัดนี้ บู๊ย น้ำจนแห้งบ่นัวใส่น้ำปลาบัดนี้ แซ่บครับ โอ้ พริกบ่าวเดียเบิด เอามากินกับได้อยู่แนวนี้ เอ้า ลองเบิ่ง อืม อืม ถั่วพู กินกับอะไรก็อร่อยเพิ่นว่า แซ่บของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง มาเด้อครับผม กินข้าวนำบ่าวเดีย อาหารอีสานนี่ล่ะบ่าวเดียมักมัก เว้าถึงอาหารอีสานนี่ พ่อแม่พี่น้องนึกถึงอิหยังครับ นึกขึ้นมาสามอย่างเนี่ยเอาสามอย่างเอาแบบ จงเอ่ยชื่ออาหารอีสานสามอย่างที่คุณนึกถึง เป็นอันดับแรก ฮะ พี่น้องว่าอีหยังครับ คอมเมนต์มาได้เลยเด้อ เอาที่แบบนึกถึงเด้บ่ได้ว่าชอบกินนะ นึกถึงอาหารอีสานปุ๊บ ตอบทันทีเลย บ่าวเดียวนึกถึง อย่างแรกเลยก้อย ก้อยเนื้อลาบเนื้อเนี่ย แล้วมันสิเรียงมาเลย ก้อยเนื้อ ซอยจุอิหยังไปจั่งซี้ อันนี้ถือว่าเป็นหมวดเดียวกันเนาะ พวกต้ม พวกต้มขม อย่างที่สองบ่ โอ้ มันหลายอย่างโพด มันลั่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 นกันอยู่ในหัว เลยบ่รู้ว่าอันใดมาอันอันดับแรก <laughs> เอ้า บ่เอา เปลี่ยนคำถามใหม่ อาหารอีสานที่พ่อแม่พี่น้องมักกินที่สุดครับ เอาที่สุดเลย อันดับหนึ่งเลย มีหลายคนตอบตำบักหุ่งเด้เนาะ แม่นบ่ ส้มตำไก่ย่างเพิ่นก็สิว่าจั่งซั้นแหล้วเนาะ ผู้หนึ่งก็สิว่าก้อยเนาะ แม่นบ่ แกงขี้เหล็กเพิ่นว่า ของอาหารอีสานที่บ่าวเดียมักก็คือ โปรดติดตามตอนต่อไป เอ้ยบ่แม่น <laughs> นี่แหละครับหมกหน่อไม้นี่แหละ มักที่สุดแล้วนะครับ มันนัวๆ หอมปลาแดก ใส่หมูใส่ไก่ใส่ปลาดุกได้เบิด โอ้ย ข้าวเหนียวเครื่องติ๊บแล้วพี่น้อง ใส่ไปหลายปั้นครับ คันแม่นกินอั่นแบบสามห่อน่ะก็คือสิบ่ บ่พอล่ะ เบิดไปแต่โดนละสามห่อน่ะนะครับ เอามาใส่นำกันพี่น้อง นะ ซิดซิดซิดนะครับ กินผู้เดียวซิดได้กินกับผู้อื่นห้ามซิดเด้สิดีดใส่ตาเขา ผู้ใดมักเบิ่งบ่าวเดียกินแล้วก็ ติดตามเด้อครับผมบ่าวเดียเฮ็ดคลิปมาก็ เบิ่งแหน่เด้อครับ มีหยังที่ว่าบ่าวเดียเฮ็ดบ่ดี กินแล้วแบบ บ่เป็นตาเบิ่งจั่งซี้นะครับก็คอมเมนต์บอกได้นะครับบ่าวเดียสิปรับปรุงนะครับ หือ บ่าวเดียเป็นคนกินหลายครับ อืม เบิดออดตอดพี่น้อง ข้าวเหนียวเครื่องติบ ของเขาหน่อยมาแต่บ้านครับผม ซื้อเอาอยู่แถวนี้มันบ่แซ่บครับกลับบ้านไปไปเอาของเขามาแต่บ้าน เอาอันเพิ่นกินอยู่นั่นแหละเอามาเลย หนึ่งเขามาใส่มาพร้อมนะ โอเคครับ โอ้อิ่ม สำหรับคนเลิกงานนะครับบ่มีหยังกินกันนี่ล่ะ กินหยังก็อิ่มดอกพี่น้องเนาะแม่นบ่ จ้ำแจ่วจ้ำหยังพอได้ตั๋วเข้าลงท้องแม่นบ่ พอได้มีแรงเฮ็ดงานมื้อต่อไปเนาะครับเนาะ ครับก็สำหรับมื้อนี้ก็ โอ้อิ่ม <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังแล้วก็กด กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเดียด้วยนะครับช่องฮักนะสวีเดนนะครับคลิปต่อไปสิเป็นอิหยังก็ ฝากแหน่เด้อครับฝากในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องแหน่เด้อครับผม บ่าวเดียกับมือใหม่ครับ จั่งใดก็คลิปหน้าสิเป็นหยังก็ท่าเบิ่งเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ